มาคุยกันต่อครับกับประธานบริษัทยักษ์ใหญ่ในวงการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของเมืองไทย ดร.ประทีป ตั้งมติธรรม CEO บริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชน ในวัย 73 ปี กับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ไปจนถึงวิธีคิดและมุมมองทางธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และธุรกิจเพื่อสุขภาพทั้งในปัจจุบันและในอนาคตจากนี้ไปครับ
บ้านผู้สูงวัยจริงๆผมเองก็เป็นผู้สูงวัยเพราะอายุ 73 แล้วปีนี้นะครับก็เข้าใจหัวอกก็ผู้สูงวัยดีแล้วก็คิดอยู่นานแล้วว่าก็อยากจะช่วยทำให้ตอบสนองความต้องการของผู้สูงวัยโครงการของศุภาลัยเนี่ยที่ทำบ้านผู้สูงอายุเราเรียกว่าสุภวัฒนาลัย ก็คือศุภาลัยและอายุวัฒนะมาแทรกตรงกลาง นะเป็นบ้านอายุวัฒนะ สำหรับผู้สูงวัย แล้ววิธีการทำเนี่ย ของบ้านผู้สูงวัยก็คือต้องออกแบบแบบเป็น universal design ก็คือไม่มีบันไดเลยเป็นแรมหมดนะฮะทางเข้าบ้าน ทางเข้าสโมสร ทางเข้าห้องน้ำห้องน้ำก็ระดับเดียวกับห้องนอนเลยนะแต่เราจะมีรางระบายน้ำอยู่ตรงประตูทางเข้าคือกันน้ำที่จะไหลออกมาที่ห้องนอนด้วยเนี่ยพื้นระดับเดียวกันห้องน้ำก็มีราวจับที่สำคัญคือต้องมีระบบเตือนภัย นะในบ้านเนี่ยเราก็จะมีปุ่มที่จะกดนะฮะแจ้งไปที่ศูนย์บริการเนี่ยข้างเตียงนอนที่ห้องรับแขกที่ห้องน้ำ3จุดแล้วก็ยังมีสายรัดข้อมือ นะครับเวลาเดินไปวิ่งไปเดินที่ไหนหกล้มเนี่ยนะเสียงมันจะดัง นะแล้วก็จะแจ้งเตือนมาที่ศูนย์บริการเราก็จะไปช่วย เดี๋ยวนี้หมู่บ้านจัดสรรทุกแห่งของศุภาลัยนะ เรา ทางเท้า ทางเดินในสวนจะเป็นแรมหมดจะไม่มีขั้นบันไดเดี๋ยวนี้ไม่มีร่องบนราบเรียบ มันก็สวยอีกแบบหนึ่งมันไม่ได้ทำให้ความสวยงามลดลงหรอกคือทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราทำโครงการนี้เป็นลักษณะ CSR เป็นหลัก นะเพื่อตอบแทนสังคมก็จะเป็นที่ที่ อยู่อย่างมีความสุขนะฮะหลังเกษียณหรือยังไม่เกษียณไปเสาร์อาทิตย์อะไรก็ได้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้
โครงการประกวดนวัตกรรมการจัดการขยะให้เป็นศูนย์ Zero Waste Innovation Contest 2021 ก็เข้าสู่ช่วงสำคัญในการคัดเลือกผลงานแล้วนะครับ เพื่อค้นหาสุดยอดนวัตกรรมการจัดการขยะที่แต่ละทีมส่งประกวดกันเข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งดูจากผลงานที่ส่งเข้ามาประกวดกันทั้ง 3 ประเภท ก็ต้องบอกแล้วครับว่าแต่ละชิ้นแต่ละทีมนี่ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวครับ ทุกท่านที่สนใจสามารถติดตามข่าวความคืบหน้าการประกวด และการประกาศผลรางวัลได้ทาง Facebook Friendly Design นะครับ และก็ต้องขอขอบพระคุณสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.นะครับ ที่ได้สนับสนุนให้เกิดโครงการนี้ขึ้นมา เพื่อต่อยอดงานวิจัยสู่ภาคปฏิบัติ และช่วยการลดปัญหามลพิษทางขยะ โดยเฉพาะขยะพลาสติก และขยะทะเล ซึ่งเป็นปัญหาที่ทุกคนต้องให้ความสำคัญ และต้องร่วมกันแก้ไขนะครับ
ในเรื่องสิ่งแวดล้อมก็มีหลากหลายประเด็น หนึ่งในเรื่องที่มีความสำคัญก็คือเรื่อง Zero Waste แล้วก็มีความคาดหวังว่าจะได้มีการนำเรื่องของกลไกองค์ความรู้วิจัยนวัตกรรมเนี่ยมาช่วยในการที่จะป้องกันลดปัญหาหรือแก้ไขปัญหา ก็คือในเรื่องของการสร้างความตระหนักรู้ แล้วก็การมีส่วนร่วมกับภาคประชาชน แล้วก็เยาวชนนะคะในการที่จะป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหา โดยใช้การประกวดความคิดสร้างสรรค์ทางด้านนวัตกรรมเนี่ยเข้ามาประกบกับตัวประเด็นที่เกิดขึ้นจากสิ่งแวดล้อมในเรื่องของขยะ ในส่วนของนวัตกรรมก็ตาม หรือว่าในเรื่องของตัวกระบวนการที่จะเกิดขึ้นในการประกวดจะเป็นหนึ่งนะคะในการสร้างให้เห็นของการตระหนักของการมีส่วนร่วมของการแก้ไขแล้วก็ป้องกันปัญหาขยะที่จะเกิดขึ้นทะเล อาจจะยังไม่ใช่ในส่วนของภาพรวมของสเกลการทำงานในระบบที่ใหญ่มากนัก แต่หนึ่งในการเริ่มต้นเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่มีความสำคัญอย่างมากนะคะ
นั่นแหละครับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติส่งเสริมโครงการดี โครงการประกวดนวัตกรรมการจัดการขยะให้เป็นศูนย์ Zero Waste Innovation Contest ประจำปีนี้ 2021 นะครับ และวันเสาร์หน้าบ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย2โมงกลับมาพบกันใหม่กับกฤษนะทัวร์ยกล้อสถานีข่าวเนชั่น วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ความสมดุล คือคุณตามธรรมชาติ ดินน้ำลมฟ้าอากาศ เติมวาดชุบชีวิตชน หมู่ไม้พัน อยู่กันมาหลายชั่วคน